สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆทำ น้ำตกไข่เจียวค่ะหรือลาบไข่เจียวนะคะ หิวก็คือทำทานแป๊บเดียวได้ทานเลยค่ะเอาเมนูง่ายๆ อันนี้เป็นไข่ไก่4ฟองนะคะ หอมแขกซอยค่ะ และในนี้จะมีต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบยาวซอยนะคะ มะนาวเดี๋ยวไปตั้งกระทะทอดไข่ค่ะ ตั้งกระทะนะคะเดี๋ยวตีไข่ใส่ผงนัวกับน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ น้ำมันร้อนใส่ไข่ลงไปค่ะ ทอดยังไงก็ได้นะคะให้ไข่เขาหนาๆนิดนึง เวลาหั่นแล้วมันจะเป็นชิ้นแล้วเวลาเขาอมน้ำลาบอ่ะ เน้นไข่หนานะคะ พอไข่สุกเหลืองดีแล้วพักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ฟูๆหนาๆเลย เอาไข่มาหั่นนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นตามใจชอบเลยค่ะ นุ่มๆเลย จริงๆแค่นี้ข้าวสวยก็จบแล้วนะเนี่ย ไข่ที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่จานเตรียมไว้เดี๋ยวไปทำน้ำลาบกันค่ะ ทำน้ำลาบกันนะคะเพื่อนๆ น้ำมะนาวค่ะ 3ช้อน น้ำปลาค่ะ 3ช้อน ผงนัวนะคะ นิดนึงไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นค่ะ ความเผ็ดแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ใส่ไป คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครอยากจะใส่น้ำตาลตัดรสนิดนึงก็ได้นะคะ ไม่ให้มันเค็มมันเปรี้ยวเกินไป ตัดให้เอาออกนัวๆนิดนึง ไม่ได้ใส่เพื่อให้มันออกหวานนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ หอมที่หั่นไว้ค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบเลื่อยค่ะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะ ไปราดไข่ค่ะ นำมาราดไข่เจียวกันค่ะ ราดไปเลย จะเรียกว่าลาบไข่เจียว น้ำตกไข่เจียวได้หมดเลยค่ะ เปลี่ยนจากเมนูจืดๆเป็นเมนูแซ่บๆได้ในเวลาอันรวดเร็ว เห็นไหม เสร็จแล้วน่าทานมากเลย ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ เมนูไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ลองไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนกันดูเป็นไข่ดาวก็ได้ค่ะ แต่ไข่ดาวยังไม่เคยลอง ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ